พบกันเช่นเคยนะครับกับทีมงานพ่อบ้านฝาแดงนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อมาดามจ๋านะครับ ตอนนี้หูกำลังเป็นกระแสกันบ้างนะครับ ค่าคันนะครับ สามคันร้อยเดียวนะครับต่อคนนะครับเพิ่มคันต่อไปคันละสี่สิบบาทนะครับ นี่ครับสภาพหมายยามเช้านะครับ มีซุ้มนะครับ นานานักตกปลามากันเพียบครับ มีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงซุ้มแปดนะครับ วันนี้ นี่ครับนานาเขามานอนนะครับ กลางคืน นี่นะครับ นี่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าซุ้มแปดเลยนะครับ นะครับ มาดูกันครับ วันนี้จะได้ตัวไม่ได้ตัวนะครับ วันนี้ฉายเดี่ยวด้วยครับ
ไม่ไกลครับ
ทีมงานติดภารกิจกันนะครับ โอเคครับ เตรียมตัวลุย
ที่ยูเทิร์นเอา
ยามเช้านะครับ
ก็มองเห็นไม่สนใจ
สวยงามครับ
แต่
บรรยากาศดีนะครับ มีซุ้มนะครับ หลายซุ้มนะครับ นานักตกปลามากันพร้อมเพรียงนะครับ รอเวลาลงเบ็ด
แล้ววงผม
ไปครับ
เหลือง
ลุย
เปี้ยเลย มีดาวยี่สกแล้ว
แน่นอน
ออมเลยพี่มีศพแน่ๆ วิ่งไปหลังนี้
ไปหาพี่ปะเนี่ย
นะอ้อมมาเลยนะเดินมาเลย นะเดิน นะเดินเลยเดินเลยนะเดิน
ลาก ตอนแรกสอนคนละคันครับเดี๋ยวมาลากครับ วันนี้เพิ่งตีไปใหม่ครับตีไกลนะพี่ แต่ใกล้ๆก็มีอาการอยู่ครับ แต้มแรกครับแต้มแรก
เอายีตกอีกแล้ว ยาวอีกแล้วนะเกมเดิน
ตีไกลเหรอ
ดีใจ
ตีไกลครับไม้นี้
ยีตกเข้า อีกแล้วนะเดิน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  เข้า มาได้ใจ มาตาม มายังไม่มาแล้วนะนี่นะเนี่ย หาแล้วก็หาสบาย
ยี่หกหรืออะไร
ยี่สุกครับ
โซกเหลือเลยเช้าแกแรกตัวมัน
เหยื่ออร่อยเหยื่ออร่อย
ห้องก่อนนะ ห้องมาห้องครับนะ ห้องเต็มเลย ห้องหมดเลย นะตีทำกองกองหญ้าเลย
ไหนละ
นี่อย่างนี้แล้วนะมาแล้วแกล้างไว้ เดี๋ยวลูกของผมนะผมยิ่งไม่กินอยู่ ขี้เกียจแก ลูกออกเลยนะ
ตีไกลครับ เมื่อกี้ได้ตัวแรกก็ตีไกลเหมือนกัน
ร้อย ขึ้นมาเลยครับ น้าเขาได้
ใส่
พิชิต ของเป็ดน้าแล้วพิชิตได้เลยนะ
ใช้ดีไหม
พิชิตของเป็ดลุงแล้ว
ไม่เท่าไหร่นะโล
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ตัวใหญ่เลย
เออเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ไม่รู้ ยังไม่เห็นตัวไม่รู้จักไอ้วิ่งเบียดซ้ายเบียดขวาอยู่นะ เฮ้ย
อ่ะถิ่มเลยทีนี้ นั่น แล้วเอออย่าไปข้างหน้าโน้นตรงตรงๆนั่นแหละนั่นแหละเออ นั่นนั่นหัว ขึ้นมาใหม่เลยนะ
เอ๊ะนั่นนั่นนั่น
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ขอบคุณครับป๋าโอ้ ใจดีใจดีอยู่ เจ็บแย่
เต็มคาราเบล เราตีที่กินข้าวแล้ว โดนมันมานี่นะป๋า
โดไม่เกี่ยวหรอก
เกี่ยวใช่ไหม
ยังเหลือ
เหยื่อเราไม่อร่อยอะนะ ใช่ไหม
อืม
เหยื่อไม่อร่อย
คุณเทียมป่ะ
เหยื่อไม่อร่อยอะนะ
คนเทียมเออ
ฝามาไม่อร่อย เออภาพขึ้นมานะ
อย่างเดียวเลยครับคันริมไม่ใส่ตะกั่วแต่คันนี้ใส่ แต่คันนั้นยังไม่เหลือ ไม่เหลือครับ
นี่ตกอีกแล้ว
บอกแล้ว
ยาวแล้วนะยาวอีกแล้วมั้ง ถ้ารวบผมบอกนะผมจะเก็บแล้วนะ ผมวิ่งแค่แกจะรวบผมนะ ปลายังไม่กินเบ็ดผมอยู่
เห็นมันทีนี้มันยึด ร้อนมา ตัวนี้ไม่หนัก อันนี้เป็นไซส์นั่นแหละ
ปนินปนิน นินหางแดง ไปแล้วไปแล้วป๋ารวบป๋าแล้ว
ไหนแล้วเนี่ยมองไม่เห็นสายเลย
รวบป๋าแล้วรวบป๋าไปแล้ว
เอาโหไปนู่น
รวบป๋าแล้วอย่ารวบผมนะ เดินเดินเดินนะเดิน เดินเดินเดิน
เกือบถึงหกคันเลยนะ
โอ้โหรวบไปเลยป๋าไม่กินยังรวบอีกเหรอ ใจร้ายเกิน ปลาไม่กินจะรวบปลาไม่กินจะรวบขึ้นอีกไหม
มีไซส์ปล่อยเลยใช่ไหมป๋า
ต้องปล่อย
สวยอยู่
ครีมมาไว้ไหนนะ
ไม่ได้ยินสดขยันเล่นเขาอยู่แล้ว แนวนี้แล้วเปลี่ยนใจอีกแล้ว
นั่งเหงาทำไม
ตัดแม่งนู่นเลยนะ ตัดแม่งข้ามฟากไปเลยนะ
นี่เขาก็กินด้วยเนี่ย
เจ็ดยก
ได้อะไรอ่ะ คือปลาอะไร ปลานิโม่เปล่า ไม่ใช่
ตอนนี้หนูเลี้ยงนะเนี่ย
เอาเลยวัดเลย ไปเลยยาวยาว
คันเดียวเนี่ย
เอาได้ยินหมอป่ะ
เออยี่สิบ
เวิร์กเลย นะเขาวิ่งยาวแล้วเนี่ย ระยองโคราชแล้วนะเขาวิ่งระยองโคราชแล้วตอนเนี้ย ยาว
โอ้โหใหญ่
มาซะแล้วมั้ง
มา
ทัน
เดินเดิน เดินหน่อยนะ
ไหนเนี่ย
ยังยังยังตรงมาก่อนมาก่อน เดินก่อนยังไม่มา ข้างหน้านายยังไม่มา ยัง ไม่มาวัดมาเลย ยังไม่มา โอ้ยแค่นี้เอง เย็น พันบาวีเลยถามกันแบบปลาก็ไม่ค่อยกิน ไม่เท่าไหร่ ทำยังไงก็ได้ให้แกนั่งแกะสักชั่วโมงนึง
อย่ามาอย่ามาหกนะ
มาเกี่ยวแล้ว
ยาว
นะ
ถ้ามาโหแกะหนักเลยนะ
ตายหาแล้ว
หกยาว
โทษนะครับ
เนี่ย
ใหญ่เยอะนะเนี่ย
โอ้เสียดายป่า
ฮะ
ขาดไปดิ
ขาดไปแล้ว
โอ้ป่า ดีใจป่าแย่งอะขาดรุดขาดรุดขาด
ตายแล้ว
ได้ยินเสียงอยู่
ตัวแรกมันติดอะไรไม่รู้
โอ้ว่ะ
หลังมันป่ะติดบัว
หลังครับ ไปทั้งตะกร้อเลย
ผู้ใหญ่ด้วยเลย
อืม
อันนี้ตอนนี้ได้จะสาม
สี่ห้าโลเผื่อ
ไม่สาม เอาตัวสิบโล
อืม
ปลาขาด
เปิดตันหนึ่ง
ปลาขาดที่ตัวใหญ่หน่อย
เปิดตัวนะ ขาดครับเปิดตัวเป็นตันอะตัวเนี้ย
ขาด
ประมาณนะ ตอนสิบล้อบรรทุกอะ
ไม่ได้ยืดขาด
พูดไปเรื่อยป่าขาพูดไปเรื่อย เราพูดไปเรื่อยไปตันกินตันที่นั่น ได้ก็ได้ไหม กินเหรอ เอาเหรอ เล็กกันนู้นเล็กกันนู้นใหญ่หน่อยนู้นตัวเล็กอันนี้มาเอาไปเอานู้นอันนู้นจะใหญ่หน่อย
เอาให้น้าลูกตก ฮะทำไมแรงเยอะจังอะ
เออไปเอออะไรอะไร อ่า ไปดัก
ตากแดด
เออสั่งกันหน่อยไปเออ
ตกขา
มีตัวน้อย
ตกแล้ว
ตักกันลูก
อย่ายุ่งหนูที่
เออเออเออเดี๋ยวยุ่งนี้เออตักตักตัก
เอาลุย ผมตักไม่ถึงแล้วลูก เอาลากมาแล้ว เอาตัก เอ้ย โอเค กิ้ว
แล้วผมกิน
นึกว่าปนินแล้ว
เย็น
กินไก่เลยรอบนี้ใช่
นั่น ไอ้ส้มอยู่ไหนอ่ะ โอ้ พี่หนูทำไมเนี่ย เดี๋ยวไม่เอาดูเทง เนี่ยตามมาเนี่ย
ตอนแรกเขาจะกลับแล้วอยู่สักแป๊บ ไม่ได้กลับแน่ ไม่รอป่าให้ <laughs>
นะ
เรื่องเลยนะ ลงไปกินเหมือนน้าเลยตึงวัดเลย
เออ
เออ
อันนี้แน่ๆเลย
มันแรง
ยี่ตกเหรอ
มันแรงอ่ะนิ่งเด็กนิ้นนิ้น
เอาเอาเอาแจ๋วแจ๋ว
ตัวแรกเลย
แจ๋วเลย
แจ๋วเลยเนี่ยตึงเลยทำงาน ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอด วันนี้มาแล้ว
เออ เจอเจอเป็นอะไรแล้วนะ
อุ้ยปลา ปลากินสายจริงด้วยปลากินบ่ายสาม
มาจะกินยังงอแงจะกลับแล้วป๋าให้ทุกอย่างแล้วเนี่ย
โอ้โห
ผมงอแงจะกลับแล้วป๋าให้ทุกอย่างเลย ป๋าเรื่องขยะ
ครับนินไซส์ใหญ่
มีแน่ๆ รุดตัวเดียวเหมือนกัน เดียวเดียวเดียว เดียว อ่ะ แล้วมันก็ไม่ค่อยกินบ่อยด้วยเอ้าเป็นไงอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ มันก็ไม่ค่อยกินบ่อยด้วยนะ
เอาเฮ้ย
แต่ขอตัวเดียวได้ตัวเดียวมั้งป๋า แต่ผมขอตัวเดียวได้ตัวเดียว แล้ว
นั่งแคมปิ้งนั่งดีกว่าแข็งแรงกว่า สั่งเฟรนช์ฟรายสั่งนักเก็ตไปด้วย สั่งไปแล้วนะ มีไปสั่งเลยตามอะไรเออ
โอ้ เฮ้ย โคตรดีเลยอ่ะวันนี้หนึ่งก็ว่าง กินอะไรอ่ะ เดือนเหรอ เอา เอาอีกแล้ว
ลุ้นอีกแล้ว
โอ้ยป่าช้าโทษป่าป่าวีช้าโทษป่าวี ป่าวีช้า นี่ถ้าแบบเวียวเวียวเมื่อกี้เนี่ยตักได้เลยเนี่ย
ขอเบอร์เล็กไง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปพี่เปียขึ้นมานะครับส่งงานเหยื่อตกปลาพ่อบ้านฝาแดงนะครับ พอได้นะครับที่ส่งสามสี่หางนะครับ ปลานิลด้วย โอเคครับ บ่อมาดาม ฮะมาดามจ๋าบ่อมาดามจ๋านะครับ